หวยแห่ส่องเลขทะเบียนรถป้ายแดงเสกโลโซ หลังกานต์ วิภากรเปไม่อั้น สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ คุณเสกโลโซนะคะ ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน เฟซบุ๊ก ของตัวเองนะคะ ด้วยการโพสต์อวดรถหรูป้ายแดงคันใหม่พร้อมรูปกอดภรรยาคุณกานต์ วิภากรนะคะ โดยระบุข้อความว่า ซื้อรถใหม่หนึ่งคัน บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ด นี่เลยนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ ให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ ทำเอาบรรดาคอหวยนี่โฟกัสที่ทะเบียนรถหรูทันทีนะคะ นี่เลยนะคะ เห็นชัดเลยนะคะ ทะเบียน แปดแปดหกแปด กรุงเทพมหานครนะคะ นี่เลยนะคะ เลขป้ายแดงชัดแจ๋วเลยนะคะ นี่เลยนะคะ หลายๆคนก็นี่เลยนะคะ เข้ามาส่องแล้วก็แห่ซื้อเลขทะเบียนรถนะคะ เพราะหลายคนเชื่อว่ารถป้ายแดงจะให้โชคนะคะ สวัสดีค่ะ